สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนมื้อนี้ก็น่าก็สิมาเด้อพี่น้องเด้อ มาลวกไข่ตำบักหุ่งตอนแลงเนาะ บ่ได้ เฮ็ดคลิปนะพี่น้องฝนตกเลย <laughs> จักสิไปไสจักเฮ็ดหยังเนาะ ก็สิมาเฮ็ดรอบแลงเอาเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ว่ากัน <laughs> เบิ่งเลยพี่น้อง ลวกไข่พี่น้อง ลวกไข่กับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อเมนูก็น่าสิเฮ็ด ตอนแลงพี่น้องเอ้ย แต่ก็น้ำพี่น้องเดี๋ยวใส่ผงลวกเครื่องก่อน ลวกผงพี่น้อง เอาสิมายำตำบักหุ่งรอบแลงพี่น้องเอ้ย โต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 
มาลักมากินไม่เท่าหน่อย ไปคอเลยลักเด้อกินเด้อ โอ้ระวังได้เลย เอางานนั่นก็พอเลย ว้าวอยากเอา หางามๆดีกว่า แตกแล้วฝนตกใส่ให้แตก
แม่ตะเนอกอะ
สบายดีพี่น้อง
มาแกะนะพี่นะ
แม่ก็มักซื้อตามมาเด้อ
เอาค่ะจะซื้อแม่ดิ
ซื้อเล็กเนาะตามมาบ่คืออายหมูเฮ้ย แม่ลูกอายหมู
สวัสดีจ้า
แม่บอกจะตามซื้อมาอะไรเขาอะ
ไปลูก
ตามมาตามนี้ มันเอิ้นเดียวกันเนี่ยเขาเอิ้นเพิ่นได้ลูกอาย มันเป็นหนุ่มโลกไปตามมาบ่ท่านบ้าตามของจับสาวเพิ่น เขาก็อายเนาะ
ใครกะทีเลยวะ
คือแล้วก็ซื้อจุจีเลย
ฝนตกน้อยๆมีตอนนี้
อายเลย เดี๋ยวเราบอกเจ้า
นะไปวะกำลังเอาลงเลยประมาณ2-3 นาทีนี่แหละ
เอาได้
ฝนตกอยู่ลาวไปเจอกันแบบรถอยู่สวรรค์แบบ
ไม่ได้ไปตกทางนี้
วางที่มาตำเลยพี่น้อง เผ็ด ผงว่าพี่น้องใส่ไปก่อนเลยมันเผ็ดเลยน้ำตาล
ถูกต้องคุณนี่นะเนาะ
ตำเนาะ
อ่ะเห็นเราเรียน
แม่น
ใส่ปลาแดกด้วยเนาะ ซอยไปต้องใส่ด้วยเนาะ นี่กับเขาคนใหม่นะ
เดี๋ยวละ
เสียงคนมาพี่น้องเปล่าเลย
เฮ้ยน้ำท่วมแหละฝนตกไปเจอไม่ได้ แถมไปตลาดกับยายของ ฝนตกบางแห่งห้องนอนไม่ยังโหเลยตกไปกินยังโหยังโหเลย แบบไผ่ดำนั่นเองอันนั้นต้องมีแห่งป่ะ ตลาดยาแล้วมีมือจะกินอะไร
เป็นดิบเนาะเป็นที่
ทางมา น้องอีกแล้ว
กินแล้วนะมันยังกินอะไรเปิดแล้วสักสองหน่วยเลยยังไง
โอ้ยกินเนี่ยคนมาเสียกันนะ
ตู้ยังไง
เขาจะมาได้คนทำคุณทำให้มันเน่าเลยแล้วก็จะคือมันจะ
เอาเลย เอา
ใส่มาเลย
มันน่าสีมาเอามาหุ้งลงไปจ้า
ใส่มากินพี่น้อง
คุณต้องการ เขาเล่นเด้อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสุขุทุกคน
สบายดีจ้านางน้อยกินข้าวอิ่มเลยจ้าพี่น้อง
เด็กๆกินพี่น้องเลย
เข้าไปอยู่ในน้องๆก่อน
ข้าวแรงจ้า
ครับ
มื้อนี้ เมนูประหยัด <laughs> แต่ก็แซ่บพี่น้องตำบักหุ่ง ไข่ต้ม
อยากตำบักหุ่งพี่น้อง
เพื่อลังนำบริเปิดเพลงจะถึงแล้วทางสวนเบื้องบนนะ มันเปิดมือ ไปหมวก
ฮ้อนหนาววัวเนาะอากาศหนาว
เจ้ากินมาจะเอามา จะมากินไข่พะโล้นะเฮ้ย
แซ่บเนาะ
มื้อนี้ฝนบ่ได้ตกลิ้นเลยพี่น้อง อากาศเย็นเบิดมื้อ พอดีอยู่ อากาศบ่ฮ้อน เหมาะกับการนอนเว็นเลยพี่น้อง ใครก็ออกเฮือนบ่ได้ฝนตก งอไปส่งนางลุงนี่เนาะ
มื้อเนาะ
นางลุงไปเที่ยนตลอดพี่น้องเอ้ย ฝนตกไป ถ้าเบิ่งเดือน 7 นี่แหละ ยังบ่ได้ไปจ่ายเงินอยู่ เดือน 7 เดือน 6 จ่ายแล้ว กินข้าวขาหมูมาแน่เลย ส่งพอวันพี่น้อง
เออ บ่อยาก
น้องเขาอยากได้ตำบักหุ่งนะ ไปกินหันอิ่มเลย ผม
เสียงฝนนี่เนาะ
เสียงปรับอากาศ
เออ
เสียงฝนนี่ไง ปรับอากาศของน้ำ
คิดว่ามัน มาเดินประตูอีกแล้ว ดีใจอยู่แล้ว
ผมขนาดเธอ
ผมบ่ แซ่บเนาะ เอ้า คลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนต์ทุกคนที่เข้ามารับชม ช่องกาหน้า ตาอ้นพี่น้อง
ลาไปก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์
ก่อนสิลาก็ขอคำใหญ่ๆ พี่น้อง
บ๊ายบาย
ขอคำใหญ่ๆ มันวันหนึ่ง